Everybody get your fucking hands up.
ครับวันนี้อยู่กับผมช่องวันซ่า Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บหาเหรียญแลกเป็นเหรียญดิจิตอลนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เลยครับนี่สมัครก็กดตรงนี้ในวงเลยครับ พอเสร็จกดเข้าไปในวง นี่เขาก็จะมีให้เราใส่อีเมล username password confirm password เสร็จแล้วก็ไปยืนยันอีเมลด้วยนะครับ โอเค ก็แล้วก็กด recaptcha ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ของผมพอดีผมสมัครไว้แล้ว ก็กดไปที่นี่เลยนะครับ สักครู่นะครับ แล้วก็ recaptcha แล้วกด login นี่ครับ พอข้างหน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เสร็จแล้วเรากดแถบสามแถบข้างบน แล้วเขาก็จะมีบอกเรา เว็บนี้ทำได้ทั้งมือถือและก็คอมเลยนะครับ นี่เขาก็จะมีบอก ก๊อกน้ำอัตโนมัติลิงก์สั้น พี ที ซี ก็กดไปดูที่นี่เลยครับ แบบใช้มือ ก๊อกน้ำอัตโนมัติ โฆษณา โฆษณาจะเยอะนี่ครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ร้อยสี่สิบสี่นาที สี่สิบสี่วิ นี่ ก็เสร็จแล้วไปดูเมนูต่อไปเลยครับ นี่แล้วเขาจะบอกว่า อันนี้แบบใช้มือ นี่ เขาบอกศูนย์นาที เรามาลองดูกันครับ เก้า เก้าก็คือ ไอ เอ็กซ์ โฆษณาจะเยอะหน่อย ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง แปด แล้วกด recaptcha ตรงนี้ครับ พอ recaptcha ปุ๊บ เขาบอกรถไฟ เราก็เลือกเลยรถไฟ รถไฟ แล้วกดตรวจสอบ พอเสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงนี้เลยครับ นี่เขาก็บอกว่าได้มาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เดี๋ยวท้ายคลิปจะถอนให้ดูครับ นี่ได้แล้ว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็นี่เขาบอกว่าพร้อม แล้วก็กดนี่ แปดบวกสองเป็นสิบเนี่ย หนึ่ง หนึ่งก็ สามลบสองเหลือหนึ่ง โฆษณาจะเยอะหน่อยนะครับคือเว็บนี้ สามลบสองแล้วหนึ่ง สิบก็แปดบวกสอง สี่สองแปด แล้วก็มากด recaptcha ตรงนี้ครับ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ อันนี้ นี้ ก็ประมาณนี้แล้วกดตรวจสอบ พอเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดตรงนี้เลย สีฟ้าฟ้านี่รอสิบวิ น้อยมาก นี่ เสร็จแล้วก็มาดูเมนูถัดต่อไป อันนี้คือ short link อันนี้คือ short link นี่ อันนี้คือ short link นี่ ถ้าเราทำทั้งหมดเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเจ็ด ยู เอส ดี นี่ครับ เขาก็จะมีขึ้นให้เลยตรงนี้ short link เสร็จแล้วนี่คือดูโฆษณา พี ที ซี ถ้าเราดูครบเราก็จะได้ศูนย์นี่ ถ้าเราดูครบก็จะได้ตามนี้เลยครับ ในวงโฆษณาก็มีอยู่แปด นี่ครับ ก็เสร็จปุ๊บ ก็มีนี่ เดี๋ยวผมลองทำ short link ให้ดูอันนึง โฆษณาน่าจะเยอะ แล้วกดไปเลยกดตรงนี้ใช่ recaptcha ตรงนี้ พอเสร็จปุ๊บเลื่อนลงมาแล้วกดคลิก อันนี้โฆษณา นี่ อันนี้ก็รออีกสามวิ เสร็จแล้วเรากด get ไปเลย พอเรากด get ปุ๊บ ก็เสร็จแล้วเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกหกห้าศูนย์ ยู เอส ดี แล้วกดโอเค เสร็จปุ๊บเรามาดูโฆษณา นี่จะเป็นโฆษณา เสร็จปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมา พี ที ซี พอ พี ที ซี ปุ๊บเราก็เลือกมาอันนึงคืออันนี้ แล้วกด go เอาใหม่ กด go ปุ๊บ แล้วก็รอเวลาข้างบน สี่ วิ ห้า วิแหละ เสร็จปุ๊บแล้วกด recaptcha แล้วกดแบบนี้ ฉัน แล้วก็ recaptcha ตัวนี้ รถไฟ อันนี้ อันนี้ นี้ นี้ แล้วกดตรวจสอบ แล้วกดไอ้นี่ไปเลย โอเค ได้มาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ยู เอส ดี ปุ๊บ เรามาดูวิธีการถอนกันเลยดีกว่า แล้วกดไปตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด สักครู่ อ๋อ วิธีการถอนกดไปที่คำว่า Dashboard Dashboard ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะมีให้ถอนอยู่สองเหรียญนะครับ ก็มี Bitcoin เข้า Faucet Pay นะครับ Bitcoin Cash งั้นวันนี้ผมก็จะมาถอนเป็น Bitcoin แล้วกัน จะได้เหรียญของผมทั้งหมดมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ ได้จะได้เหรียญ Bitcoin เท่ากับ สามสิบสอง ซาโตชิ แล้วก็อันนี้คือถอนขั้นต่ำ นี่ถอนขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ทำแป๊บเดียว เรานั่งทำอันเนี้ย เรานั่งทำอันนี้ปุ๊บ เนี่ยครับ ทำอันเนี้ย เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อันนี้ นี่นั่งทำอันนี้ มันเคปทุกสิบวิ เนี่ย อันนี้เลยคลิก Auto Faucet เอาไม่ใช่สิ สักครู่ โฆษณาเยอะ แล้วกดไปตรงนี้เลย นี่ Offer Wall ไม่มี แล้วกดไปที่ นี่ตรงนี้เลย อันที่ อันนี้ เนี่ย ในวงเลย เสร็จปุ๊บ พอเราเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ เราก็กดเคลมเลย six หก nine เก้า seven เจ็ด แล้วกดฉันเป็นมนุษย์ reCAPTCHA นะครับ แล้วก็ motor bus motor bus ก็คือรถบัสนี่ แล้วก็นี้ แล้วกดตรวจสอบ พอเสร็จปุ๊บ นี่เลยข้างล่าง กดในวงนี้เลย เสร็จปุ๊บนี่รออีก รอสิบวิ โอเค ก็เราได้เหรียญมาเลย ก็ผมว่าทำเรื่อยๆ น่าจะถอนได้ไม่นานหรอก ไม่ถึงวันผมว่าถอนได้ แล้วก็เรามาดูวิธีการถอนก็ไปที่แดชบอร์ด พอแดชบอร์ดปุ๊บ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย พอเลื่อนลงมาล่างสุดปุ๊บ เราจะเจอ นี่เลย มันจะมีเหรียญ Bitcoin Bitcoin Cash เขาบอกถอนเข้า Faucet Pay เสร็จปุ๊บ นี่ผมจะถอน Bitcoin แล้วกัน เสร็จปุ๊บ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เหมือนกันทั้งสองเหรียญเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ไปเอากระเป๋า ลิงก์กระเป๋า Faucet Pay มา แล้วก็กดเข้าที่ Faucet Pay พอเสร็จปุ๊บ แล้วกดบนท่าที่คำว่าฝาก แล้วก๊อปเลยของ Bitcoin ไป คัดลอก พอคัดลอกปุ๊บ แล้วก็มาถึงหน้านี้ กลับมาหน้าเดิมแล้วกดวาง พอวางลิงก์กระเป๋าเสร็จจะได้ทั้งหมด สามสิบสาม ซาโตชิ เป็นของ Dogecoin ก็ถอนไอ้ของ Bitcoin แล้วกดถอนปุ๊บ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหก เรียบร้อยก็กดโอเค เสร็จปุ๊บเราก็มาดูยอดเรา ตอนนี้ยอดของผมก็เหลือศูนย์แล้วก็ไปดูในกระเป๋ากันดีกว่าว่าเข้าหรือยัง พอมาถึงกระเป๋าปั๊บกดไปตรงนี้เลย แล้วกดเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็มาดูว่าเหรียญเข้าไหม โอเค เหรียญเข้าแล้วนะครับ ตรงนี้เลย นี่วันที่สิบเก้า เข้ามาแล้วเป็น บี ที ซี สามสิบสอง ซาโตชิ เว็บนี้ก็จ่ายปกตินะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ